ซึ่งนับวันเราจะต้อง นับถอยหลังกันแล้ว เพราะเรามีเวลาอยู่จำกัดในโลกมนุษย์นี้ กายมนุษย์ก็มีข้อจำกัด ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เป็นปกติธรรมดาของ สังขารร่างกายมนุษย์ทั้งหลาย เช่นเดียวกับสรรพสิ่งทั้งหลาย เพราะนั้นก่อนถึงวันสุดท้าย ของชีวิต ต้องฝึกจิตให้มันสงบ ให้มันหยุดให้มันนิ่ง ให้รู้รสชาติแห่งความ สงบ ของใจ หรือใจหยุดใจนิ่งนั้น มันมีรสมีชาติ แตกต่างจากรสชาติที่ เราเคยผ่านมาอย่างไร เพราะนั้นเรามีเวลาจำกัดกันนะจ๊ะในโลกมนุษย์นี้ ไม่ว่าจะเกิดมาก่อนเกิดหลังก็ตาม เวลาแห่งชีวิต มีเท่ากัน บางคนเกิดทีหลังตายก่อน บางคนเกิดก่อนตายทีหลัง ตายในวัยเด็ก วัยรุ่นวัยหนุ่มสาวและวัย กลางคนหรือชราได้ มันไม่แน่ไม่นอน